ใจ
น้องปิง
ขอโทษ
แม่ตกใจขอโทษที
แม่ตกใจขอโทษหล่อจังเลยอ่ะวันนี้
หล่ออะ
ตกใจมากเลยหันไปเจอคนหล่อ
แล้วมายืนเงียบๆน้อง
น้องปิงหันมาทางนี้บ้าง
ปิงทางนี้บ้างลูก
น้องปิง
เมื่อกี้หันมานึกว่าตายแล้วเจอ
หล่อจังเลย หล่อมากวันนี้
คนหล่อ เจอเทวดาเฉยเลย
มาเงียบๆตกใจหมดเลยลูก
เอามาเจอ
ปิง
เออเราก็ชอบอยู่เลยนะ คุยกับแฟนคลับกัน
หัน
พูดอะไร
ปิงมาคุยทางนี้บ้างหล่อจังเลยวันนี้
เป็น เจอกันแฟนมีตนะ
เจอกันวันที่2
น้องปิงเจอกันแฟนมีต
หล่อมาก
15แฟนมีตไง
ไปดิคิดถึง
เจอกันนะ
ต่างกันยังไง
ยังไงเสื้อสวยไหม
ทำเอง
กดบัตรเก่งปะน้องปิงเสื้อสวยอะ
ปิง ปิงเสื้อสวยไหมสวยไหม
เสื้อสวยเนาะ เออ
ซีโอก็หล่อไง
เอ้ย แปลว่าเล่น TikTok ถูกต้อง
วันนี้ขอน่ารักได้ปะ
ไม่ได้แล้วหล่อขนาดนี้
เขินเลยกู
โอ้ยโทษนะคะ
ช็อก ไม่เคยมี moment อย่างนี้มาก่อน
แม่ ถามหน่อย วันนี้ขอน่ารักได้ไหม มาเมื่อกี้เลย
ประมาณตี 5
มาเมื่อกี้เลย น้องปิงถ้าแม่บอกว่าจะมาเมื่อกี้เชื่อปะ มาเมื่อกี้เลย ขอน่ารักได้ไหมวันนี้
ขอ1 2 3มันไม่ต่อไปนับ
วันนี้หรอขอน่ารักขอน่ารัก
หล่อก็ได้หล่อก็ได้
ต่อไปคืออะไร
เธอไม่เคยให้พี่เลย มันเป็นยังไง
มันจะเสียวไหมวะ
โอ้ยวันนี้ปิงหล่อมากเลยครับ
วันนี้ เมื่อวานซ้อมหนักไหมลูกเมื่อวานซ้อมหนักไหม เต้นเยอะไหม
และตี 2ยังกินข้าวอยู่เลยนะ
<laughs>
ตี 2ยังกินข้าวอยู่เลยนะ
น้องปิงน้องปิงน้องปิง1
เอาบอกมือหน่อย
2 3นับต่อไปคืออะไร
1 2แก
ไม่ใช่ค่ะนับต่อไปจะมีแค่ปิงนะ
เฮ้ย
อย่าทำหน้า
บ้าเหรอ
อันนี้เขินจริงเหรอ
เขินจริงเขินจริง
อันนี้เขินจริงเหรอ
แสงมันส่อง
เขินจริงเขินจริง
กูก็เขิน โอ้คุณแม่กูวันนี้ ตัวอะไร วันนั้นบอกรักเยี่ยมแล้วเยี่ยมต่อยกูก็ต่อยกูอ๋อไม่ใช่ต่อยมึง
อยู่ได้ตรงนี้
หล่อมาก
คุณภาพของ ไปใกล้ไป ไปไปฝั่งนี้
เฮ้ย แพ้เท่ๆเลยค่ะ
คนละมุก เป็นคนละมุก กำลังดูก้มก้ม ก้มก้ม
หนูเห็นผู้จัดการไงหนูเลยบอกเอ้าลูกนี่หว่า อ่านไปพอดีมาเงียบๆตกใจเลย
ตกใจหมด ไก่ตะกิด
นี่พี่คนนี้มาแล้ว
ตกใจเลย
อย่าเพิ่งมาบังได้ไหมอ่ะ
ตกใจเอ้าปิงมายืนอยู่ตรงนี้
เออ
ช็อกอ่ะ
ใจเย็นพอแล้ว
เฮ้ย เท่ๆเลยครับ
เป็น
โอ้โห พี่คะ
เขาไปวาง
บังละ
คิดอะไรตอนนี้ไปรู้หรอก
เข้างานแล้วเหรอ้
มาแล ว
ทำไมเขามาดันถ่ายรูปพร้อมกันหมดเลย
เออทำไมตอนคนอื่นไม่มาเขาไม่มากันน่ะ
เอา มาแทรกกันตายเลย
โอ้โห โอ้โห
นี้เลยนะ
ฉ่ำๆเลยอ่ะน่ะ
ปิงหล่อจังเลยวันนี้
จริงหล่อมาก หล่อมาก อุ้ยลูกหล่อเวอร์
ซูมได้แค่นี้
ใช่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 
เจอหน้าคนอื่น ซูมไปเจอหน้าคนอื่น
ลูกเข้าทางไหนก่อน
เราหายไปไหนแล้ววะ ขอยกสูงหน่อยนะ โอ้ย
เนี่ยทุกคนก็ทักกันเรา
โอ้ปิงไปยืนอยู่ตรงนู้นแล้วอะ
ขอบคุณทุกแรงมากอะ
แสงเราปรับได้เท่านี้ใช่ปะ แม่เห็นไหมตรงนั้นน่ะเราเห็นชัดเลยนะ แม่ถ้าเรายืนตรงนั้นเราอยู่ข้างหน้าเลยนะแม่แม่ต้องไปที่เดิมแต่ว่าคนมายืนบังตรงนั้นไงอ้าวเหรอ เอ๊ะครับขาโชคดีโชคดี ค่ะ อุ้ยมือใครมาบ้าง ให้น้องหนูถ่ายให้ไหม
ไม่ใส่
ให้น้องหนูถ่ายให้ไหม หล่อม พี่โก้ พี่โก้ แต่แม่ถ่าย
Take View สวย
จริง ผมชอบ part ที่เป็นวิวเพราะว่าเราเนี่ยมาเขาเรียกว่าปรนเปรอร่างกายเราแล้ว เราได้เห็นวิวที่ทำให้จิตใจเราเนี่ยยิ่งแบบยกระดับจิตใจขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยนะคะว่ามาที่นี่เนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกจริงๆ Ladies and gentlemen, and that was the Hub of Beauty and Wellness. We would like to say hello, welcome all of you to our wonderful event. It is our greatest pleasure and honor to welcome you to the new Hub of Beauty and Wellness. And next will be the session that we will interview all the influencers.
ใช่แล้วนะครับ อย่างที่บอกเราไม่ได้มากันแค่
ค่ะ
2 คนนะครับวันนี้ เพราะว่าเรามี Beauty Icon อีกหลายชีวิตที่อยู่กับเราตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีเลยนะคะ เชิญค่ะ
ใช่แล้วเอาละครับผมเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเชิญคุณโก้ค่ะ
เรียนเชิญทีละคนกันเลยดีกว่านะครับ น่าจะเป็นงานที่รวมเอา
ค่ะ
Beauty Icon มาไว้ได้เยอะที่สุดแล้วนะ ในงานนี้งานเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านแรกนะคะ สาวสวยคนนี้เชื่อว่าทุกท่านตื่นมา7 โมงเช้ามาตอนนี้ฮิตมากคุณ
ใช่ ใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ นี่เป็นโอกาสที่ดีของคุณแล้ว
ค่ะ
ลองไปทำดูผมก็ว่างอยู่เดี๋ยวเสร็จจะแวะไปทำซะหน่อยเหมือนกัน
จะต้องมาเลย นอกจากนั้นทราบว่ามีมินิคอนเสิร์ตด้วย
ถูกต้องครับปิดท้ายด้วยความสนุกจากมินิคอนเสิร์ตของวงมีนนั่นเองครับ
ค่ะ เรียกว่ามาที่นี่นะคะ อยู่ได้ไม่ใช่แค่เช้าจรดเย็น อยู่ได้ทั้งเดือนเลย
อยู่ได้แบบถ้าเกิดว่านอนที่นี่ได้ก็อยากจะขอนอนที่นี่เหมือนกัน
สนุกมาก อย่างตัวพี่เองนะคะ ตัวจูนเอง จูนก็เป็นแฟนที่นี่อยู่แล้วอย่างที่บอกค่ะ มาที่นี่ได้ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้มากินอาหาร แต่ว่าพอมี Beauty and Wellness แล้วนะคะ แอบไปเล็งมาแล้วมีร้านที่น่าสนใจเยอะแยะเลย
น่าจะหมดเงินกันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามี
ค่ะ
cashback ได้เงินคืนถูกไหมครับ
ใช่ เราหมดเงินแล้วก็มีเงินกลับมาใช้ได้ใหม่ค่ะ
เรียกว่าวนเป็น loop ช็อปแล้วก็ได้คืนช็อปแล้วก็ได้คืนนะครับ และจริงๆผมก็จะบอกเหมือนกันว่า
ค่ะ
ผมก็รู้สึกเหมือนพี่จูน คือเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่ทุกๆห้างของที่นี่อยู่แล้ว จนมาถึง part ของ M Sphere ตอนนี้ M District เรามีทั้ง M Sphere แล้วก็อย่างที่บอกมี M Tower ด้วย ใครก่อนหน้านี้เนี่ยต้องไปโอ้โหตามหาซื้อพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ต่างๆ ไปหาต่างประเทศ สั่ง pre-order ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ เพราะว่าเขารวมเอาทุกๆอย่างทุกๆแบรนด์ที่คิดว่าคุณน่าจะต้องการของที่ดีของที่ใช่รวมมาไว้ให้ที่นี่หมดแล้ว
ค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะคัดเอาของที่เป็น the best นะคะมาให้ทุกท่านแน่นอน คิดว่าทุกท่านอยากทราบแล้วว่าเรามีแบรนด์อะไรบ้าง
ใช่
แต่ถ้าจะให้เราสองคนพูดไม่หมดวันนี้แน่นอน
ประมาณสัปดาห์หนึ่งที่เราจะต้องพูด
เพราะฉะนั้นนะคะเรามีVTRชุดพิเศษมาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ เป็น M Beauty and Wellness Brand Presentation ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมค่ะ
อ่า และนี่ครับคือความยิ่งใหญ่ของ Hub of Beauty and Wellness ครับที่รวบรวมเอาความสุดยอดนะครับของสถานเสริมความงามที่ครบครัน และมีนวัตกรรมที่ทันสมัยที่สุดในกรุงเทพมหานครมาไว้ที่นี่ที่เดียวครับ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะที่ทุกท่านจะ
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยนอกจากความน่าสนใจต่างๆ ที่เราพูดมาแล้วเนี่ยมีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะสำหรับการเปิดตัว แล้วก็การเฉลิมฉลองครบรอบ 1 ปีนะคะ ก็คือเมื่อทุกท่านช้อปปิ้งใน M District ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ Emporium M Quartier จนมาถึง M Sphere นะคะ 10,000 บาท คุณจะได้รับ cashback เท่าไหร่ทราบไหมคะ
เท่าไหร่ครับพี่จูน
5,000 บาทค่ะ 50% เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้อปปิ้ง10,000
ค่ะ
บาท ได้ cashback 5,000
เอากลับไปใช้ใน Beauty and Wellness ได้เลยเยอะไหมคุณ
ไม่เคยได้ยินนะฮะ ไม่เคยได้ยินเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ
ไม่มีที่ไหนมีแต่ที่นี่ที่เดียวนะคะแล้วก็วันนี้เท่านั้น
โอ้โห ใช่
มีสิทธิ์มากมายไม่ต้องไปลงทะเบียนรับให้ยุ่งยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจวันนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะมีคำถามว่า
ค่ะ
อ้าวแล้วเราได้ voucher มา 5,000 บาทนี้เอาไปใช้ที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ
โซนของ M Tower แทบจะทุกร้านตรงนั้นเลย โซนที่เป็น Beauty ใช้ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
M Tower at M Sphere มีร้านเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hive Salon นะครับ Soprasi ครับ Muchiko Aesthetic and Wellness นะครับ มี KPC Prestige Wellness Clinic ครับ The Love Clinic กังนัม Clinic Medihair Clinic รวมไปถึง Hertitude Clinic ด้วยนะครับ โอ้โห เยอะมากๆ ก็คือใช้ได้แทบจะทุกร้านที่ผมพูดมา มีอีกด้วยนะ
ที่ไหนอีกคะ
มีอีกหลายที่ให้ไปดูกันที่ M Tower
เชิญเลย เพราะว่า M Power ของเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เราก็จะมีเรียกว่าเป็น Key Magnet
ครับ
อย่างที่คุณโก้บอกศีรษะจรดปลายเท้าเลย
ครบจบในที่เดียวตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับเริ่มจากเส้นผมมาที่ขนคิ้วขนตาผิวหน้าผิวกายรวมไปถึงใครที่จะเป็นสายดูแลรูปร่างหรือว่าใครที่ชอบช็อปสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางก็มาที่นี่ได้ครบจบในที่เดียวเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่นะคะ นอกเหนือจากที่เราจะเป็นที่รู้จักในเรื่องของอาหาร
ที่หนุ่มหล่อบ้างดีกว่านะครับหนุ่มหล่อของผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับขอเสียงให้น้อง
ค่ะ
pingkrittanun หน่อยครับผม โอ้โหเป็นยังไง นี่แหละนี่แหละ
เดินมาหล่อวาบเลย
เดี๋ยวเราได้พูดคุยกันนะครับคนถัดไปบ้างนะครับคนนี้นี่โอ้โหผมก็เป็นแฟนคลับเขาสกินแคร์ต่างๆมาลองชอบลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วมันก็เหมือนเป็นสีสันหนึ่งของเรานะในวิธีในการดูแลตัวเองเราก็อยากจะทำอะไรให้มันแบบสนุกไปด้วยอย่างพวกสกินแคร์ต่างๆเนี่ยผมจะบอกเลยว่าตัวดังๆที่หายากๆที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับที่
ค่ะ ค่ะ
Avenue Beauty เนี่ยเขามี ก็คือเขารวมมาไว้ให้แล้วไม่ต้องไปลำบากเลยแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบอย่างตะกี้พี่จูนพูดถึงเรื่องของกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยชอบไปช้อปปิ้งตัวที่เป็นเทียนหอมของ Bath and Body Works มาก อันนี้นอกสคริปต์เลยนะผมขออนุญาตให้กลิ่นที่ชอบด้วยเพราะว่าใช้จริงๆตัวที่ชอบคือ
ชื่ออะไรคะ
Lakeside Morning
Lakeside Morning
Lakeside Morning แล้วก็จะมีอีกอันนึงชื่อ Midnight Blue Citrus มีสองอันนี้ลองจดแล้วลองไป
แอบจด
แต่ Lakeside Morning อ่ะหมดบ่อยมากนะถ้าเกิดว่าเจอต้องรีบซื้อตุนไว้เลย
ที่นี่มีแน่นอนเราเติมของตลอดค่ะ
โอเคได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็เรียกว่าได้พูดคุย
อะไรนะคะ มีค่ะคืออะไรคะ ค่ะ
ตอนนี้มีเทคโนโลยีชื่อ CoolSculpting Helix
Cool Sculpting Clinic ค่ะ Helix ค่ะ
ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีความเย็น
ค่ะอ๋อ Cool Sculpting เราเคยได้
ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าแน่นอนอยากถามอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือสาวสวยที่นั่งอยู่ตรงข้ามผมพี่จูนสาวิตรีเอ้ยจริงๆเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่จูนคือเป็นคนที่ดูสวยแล้วก็ดูเยาว์วัยตลอดกาลใช้คำนี้ได้ไหมครับ
โอ้โหขอบคุณมากเราก็ต้องเข้าคลินิกค่ะก็ต้องมาคลินิกที่นี่ค่ะ
อยากถาม ทริคในการดูแลตัวเองของพี่จูนนะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องอย่างที่น้องๆบอกนะคะว่าเราก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของwellness ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของมลภาวะการทำงานเราก็ต้องมีการดูแลตัวเองแบบองค์รวมและก็ต้องดูแลตัวเองแบบยั่งยืนอย่างที่บอกนะคะว่าดูแลแป๊บๆเนี่ยไม่ได้เราต้องมีการดูแลตัวเองทุกวันนะคะแล้วก็ต้องมีการวางแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็จะไม่สะดวกในการไปหลายๆที่แล้วก็ดูแลหลายๆเรื่อง
ครับ ครับ
การที่มาสถานที่ที่มีทุกอย่างก้าวเข้ามาที่เดียวเนี่ยครบจบเลยอย่างเช่นเราอยากทำคิ้วเราก็ไปที่ Take Care ได้อยากทำเล็บเล็บผู้หญิงสำคัญมากนะคะไม่ใช่สวยหมดแต่เล็บแบบว่าโอ้โหไม่ได้เลยนี้ก็ไม่ได้เราก็มาที่นี่มา
ครับ
Happening แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะทุกอย่างดีหมด
ทางไหนบ้างครับ
ปี 2025 เป็นเทรนด์ความงามแบบองค์รวมหรือ longevity ก็คือเป็นการดูแลร่างกายแบบยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ
ที่ลงลึกถึงระดับเซลล์ แล้วก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ มาเซอร์ไพรส์แน่นอนเยอะมาก
ครับผม อ๋อ ก็คือแปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราควรจะต้องตามเทรนด์ให้ทัน ซึ่งการตามเทรนด์ให้ทันเนี่ยยังไงดีฮะ มาที่นี่ได้ไหม
เราก็ต้องมาที่ที่เขาอัปเดตเทรนด์ใหม่ล่าสุดมาให้เราแล้ว เพราะว่าที่นี่นะคะ
อืม
อะไรที่เป็นเทรนด์ใหม่ เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองทั้งในเรื่องของ beauty แล้วก็ wellness เนี่ย ท่านผู้บริหารจะเรียนเชิญมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเปิดวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ให้เกียรติมาบอกเทคนิคในการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ต้องเป็นการดูแลตัวเองแบบยั่งยืน อย่าลืมไม่ใช่เพียงแค่ช่วงใดช่วงหนึ่ง เราต้องสวยไม่ใช่แค่ 2025 นะคะ แต่ว่าสวยตลอดไปแล้วก็หล่อตลอดไปด้วย
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันต่อนะครับใน
ค่ะ
part ของการถ่ายภาพร่วมกันนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญผู้บริหาร M District นะครับ Up next, I would like to invite Mr. Amado Tolomelli up on the stage to capture this memorable moment together with us นะครับผมประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M District ครับ
ขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการอาวุโส M District คุณอรธิราภาคสุวรรณค่ะ
และขอเรียนเชิญคุณสุธารวดีนะครับสิริพลชัยสิริธนชัยครับขออภัยครับ กรรมการผู้จัดการสายงานการตลาด M District ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ So ladies and gentlemen, a very warm welcome once again to the M District Beauty Bazaar Party. Let's celebrate M District's first anniversary. What we talked about earlier was the secret of how to look beautiful,
Right.
handsome, young.
Indeed. อยากจะให้ทุกๆคนนะครับที่อยู่ในบริเวณงานของเราตรงนี้นะครับ สามารถเดินมาดูได้ เพราะว่าอย่างที่บอกในงานเนี่ยมี Beauty Lab ยกมาเลยนะครับ ให้ทุกๆคนเนี่ยได้มารู้จักกับความงามของตัวเองที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีมากกว่าที่เราคิดก็ได้
So to celebrate this first anniversary, I would like to invite all of you to please join us on this event, explore all the booths, because we have very interesting booths like Kunpo has just mentioned earlier, personalizing our favorite color, not favorite color, the color that suits us.
Right, that brings out the color that
The
makes you glow.
perfect color that makes you glow. We also have family corners, as well as we have many activities for you to enjoy.
Right.
And also, the best promotion is if you spend 10,000 baht in the beauty and wellness category, you'll get 5,000 baht cash back, which is 50%.
So please feel free to join us นะครับผม
And the session that we had earlier, we were talking about all the secrets. So the answer was we have to really be confident, we have to be passionate about taking care of ourselves. And the best way to do that is to come here
To come here at M District.
at M District, because we have selected for you the best wellness as well as beauty brands, products, clinics, and we have the newly opened M Tower. At the M Tower, we have the best beautiful view of the garden. สวัสดีค่ And not only taking care of your mind and body, you also have to surround yourself with a beautiful scent. We have Maison Boucher Paris, which is one of the best brands from France. We have candles, home diffuser, as well as all the wonderful products from Bath and Body Works as well. รบกวนมองกล้องนะคะ เดี๋ยวจะขอถ่ายวิดีโอจากทางซ้ายมือของเวทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และวันนี้นะคะ นอกเหนือจากท่านผู้บริหารและแขกรับเชิญพิเศษ เราได้รับเกียรติจากแบรนด์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะคุณโก้
ใช่แล้วนะครับผมในอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีการเรียนเชิญผู้บริหารและก็ Beauty Icon ทุกๆคนนะครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็สามารถชมบรรยากาศรอบๆงานได้นะครับ เพราะว่าวันนี้คือเรียกว่าเป็นการป่าวประกาศให้โลกรู้ถึงความยิ่งใหญ่ ถ้าพูดถึง
Next, I would like to invite all the representatives from the brands Clinique to please kindly join the influencers and our executives up on stage for a photo session and the champagne celebration. เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เคล็ดลับเทคนิคในการดูแลตัวเองให้สวยหล่อตลอดนะคะ จากท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนะครับ เรียกว่ามี เทคนิคดีๆ ที่เราจะเอากลับไปปรับใช้เองได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ
และอย่าลืมโปรโมชั่นของวันนี้นะคะ
เก็บภาพบรรยากาศ
เรามีสิทธิ์อีกมากมายเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ อันแรกเลยที่ต้องบอกว่าพูดที่ไหนใครได้ยินก็น่าจะตาค้างกันไปเลย ก็คือเท่าไหร่นะช็อป 10,000 บาท
10,000 บาทได้คืน 5,000 บาท
เสียงหลงกันเลยทีเดียว
เยอะมากคุณ แล้วพอเราเอา 5,000 นี้ไปใช้นะคะ เราก็ต้องซื้ออีกแน่นอน เราก็ทบไปทบมาวันนี้ไม่ต้องไปไหนเลยถึง4
ใช่
ทุ่ม
แล้วก็ได้ของกลับบ้านเต็มเลยกลับไป happy unpack unpack unpack
ใช่ค่ะ
จริงๆการ unpack นี่เป็นอะไรที่แบบมีความสุขเนาะ
ชอบมากแล้วก็
หล่อมาก ไว้ลูกกันไว้ลูกกันให้มันเขิน พี่กิตมาค่ะ พี่ โอ้ my god โอ้ หล่อมาก พี่ เห็นหนูเปล่าหนูพี่เป็นตายค่ะ โอ้ หล่อมากค่ะ โอ้ย พี่กิตมาก ปิง น้องปิง ปิงหล่อมากเลย น่ารักมาก ปิง ปิง ขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจหน่อย ปิง